สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ai car guru ช่องของคนรักรถที่จะพาคุณไปรู้จักรถรุ่นใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและทุกเรื่องที่คนรักยานยนต์ไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบรถที่นั่งสบายใช้งานได้ทั้งครอบครัวและตอบโจทย์การเดินทางในชีวิตประจำวัน วันนี้คุณมาถูกที่แล้วเพราะเราจะพาไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Isuzu เก้า Seater รถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการพื้นที่ ความคุ้มค่าและความทนทานในคันเดียว สองพันยี่สิบหก Isuzu เก้า Seater เป็นรถที่สะท้อนตัวตนของ Isuzu ได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายในดีไซน์ภายนอกดูแข็งแกร่งทันสมัยและมีความพรีเมียมมากขึ้นเส้นสายตัวถังดูเรียบแต่ทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Isuzu ที่เด่นชัดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน กันชนหน้าออกแบบมาให้ดูบึกบึนเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ตัวรถมีสัดส่วนที่สมดุลไม่เทะทะจนเกินไปแต่ก็ให้ความรู้สึกมั่นคงตั้งแต่แรกเห็น เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางทันที จุดเด่นสำคัญของ สองพันยี่สิบหก Isuzu เก้า Seater คือการจัดที่นั่งแบบ เก้า ที่นั่งที่ออกแบบมาอย่างลงตัวเบาะนั่งแต่ละแถวมีพื้นที่วางขาเพียงพอ แม้ผู้โดยสารตอนหลังสุดก็ยังนั่งได้สบาย เบาะหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงให้ความรู้สึกนุ่มและรองรับสรีระได้ดี เหมาะสำหรับการเดินทางใกล้กับครอบครัวใหญ่ หรือการใช้งานเชิงพาณิชย์เช่นรถรับส่งหรือท่องเที่ยว แผงคอนโซลหน้าดูทันสมัยมากขึ้นมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงถูกปรับจูนมาอย่างดีให้คุณภาพเสียงชัดเจนไม่ว่าจะฟังเพลงหรือดูแผนที่ระบบปรับอากาศเป็นแบบแยกโซนทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ช่องเก็บของภายในรถมีมาให้อย่างหลากหลาย ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Isuzu เก้า Seater มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ ที่เน้นทั้งพลังและความประหยัด เครื่องยนต์ให้แรงบิดที่ดีตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้การออกตัวและการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันยังคงลื่นไหล การขับขี่ให้ความรู้สึกนุ่มนวล แต่ก็มั่นใจได้ในทุกสภาพถนนระบบช่วงล่างถูกปรับมาให้เหมาะกับการโดยสารหลายคน ลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่ Isuzu ให้ความสำคัญ สองพันยี่สิบหก Isuzu เก้า Seater มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบช่วยเตือนต่างๆที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ โดยเฉพาะการใช้งานกับครอบครัวหรือผู้โดยสารจำนวนมาก ความปลอดภัยคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ และรถรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างดี อีกหนึ่งจุดเด่นคือความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว Isuzu ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง สองพันยี่สิบหก Isuzu เก้า Seater ถูกออกแบบมาให้ดูแลรักษาง่ายอะไหล่เข้าถึงได้สะดวกและเหมาะกับการใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลการใช้งานเชิงธุรกิจหรือการใช้เป็นรถครอบครัวรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณกำลังมองหารถที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้เยอะ ขับสบายประหยัดน้ำมันและไว้ใจได้ในระยะยาว สองพันยี่สิบหก Isuzu เก้า Seater คือรถที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน มันไม่ใช่แค่รถสำหรับการเดินทาง แต่เป็นรถที่พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของทุกช่วงเวลาสำคัญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการพาครอบครัวไปเที่ยว การทำงานหรือการสร้างรายได้ ก่อนจบคลิปนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และรีวิวแบบเข้าใจง่ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ai car guru เพื่อไม่พลาดคลิปรถรุ่นใหม่ในอนาคต ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ